Online Station และ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ปีนี้บอลกินโค้ชจริงๆครับสำหรับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ล่าสุดครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทอง อดรนทนไม่ไหวครับประกาศสั่งปลดคริสเตียน สเตลลินีผู้จัดการทีมชั่วคราวออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยไปอีกคนนึงแล้วครับ หลังจากสร้างผลงานสุดบู่จริงๆครับในเกมล่าสุด พวกเขาออกไปแพ้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบเละตุ้มเป๊ะที่ไทน์ไซด์หนึ่งประตูต่อหกครับทำให้สองเกมหลังเนี่ยสเปอร์แพ้รวดนะครับและเสียไปถึงเก้าประตูด้วยกัน บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย ท่านผู้ชมครับแถลงการอย่างเป็นทางการของแดเนียล เลวีผู้บริหารระดับสูงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับระบุว่าถึงทุกคนผลการแข่งขันที่ปรากฏออกมาเมื่อวันอาทิตย์กับนิวคาสเซิลเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับมันน่าเจ็บปวดอย่างยิ่งกับผลที่ออกมามันรับไม่ได้ครับเรามองได้หลายสาเหตุว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ตัวผมคณะกรรมการโค้ชนักฟุตบอลทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของแฟนบอลนะครับสุดท้ายแล้วเป็นผมที่จะต้องตัดสินใจแน่นอนที่สุดครับเมื่อเป็นแบบนี้คริสเตียน สเตลลินีจะต้องออกจากตำแหน่งพร้อมกับทีมโค้ชของเขาเนื่องจากคริสเตียนนั้นเข้ามาทำทีมอยู่ในจุดที่ยากลำบากที่สุดในฤดูกาลของเรา ทั้งนี้ผมอยากจะขอบคุณเขาในความเป็นมืออาชีพแล้วก็สตาฟโค้ชที่ได้ดำเนินงานมาอย่างท้าทายครับในช่วงนี้เราหวังว่าเขาจะโชคดีในอนาคต เลวีระบุว่าไรอันเมสันจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชครับโดยจะมีผลทันทีเขาให้เหตุผลว่าไรอันเมสันนั้นรู้จักสโมสรและผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกสอนของไรอันในไม่ช้านี้ ท้ายที่สุดนะครับเลวีบอกว่าผมจะพบกับทีมบริหารและนักฟุตบอลในวันนี้เวลานี้ทีมจะมุ่งมั่นและรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งที่สุดครับแล้วก็แสดงออกถึงความมุ่งมั่นให้แฟนฟุตบอลได้เห็น Come on you Spurs ครับนี่คือคำทิ้งท้ายของเดนิเอล เลวี สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับในฤดูกาลนี้สเปอร์นั้นปลดอันโตนิโอคอนเต้ออกไปจากทีมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งให้สเตลลินีซึ่งเป็นมือขวาของคอนเต้เนี่ยคุมทัพต่อไปอย่างน่าประหลาดใจอย่างที่สุดนะครับโดยสเตลลินีเนี่ยเป็นมือขวาที่ทำงานกับคอนเต้มาอย่างยาวนานครับทั้งที่ยูเวนตุสบารีเซียนาอินเตอร์และก็สเปอร์นะครับก่อนที่คอนเต้นั้นจะออกไปจากถิ่น นอร์ทลอนดอนหลังจากทำงานได้ สิบหก เดือนเท่านั้น และขณะนี้สเปอร์ต้องใช้รันเมสันซึ่งเคยมารับงานนะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนที่จะชิงฟุตบอลลีกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมได้ปลดโชเซ่มูรินโญ่ออกไปนะครับ แล้วก็หลายคนนั้นไม่ค่อยเชื่อฝีมือ จากนี้ต้องลุ้นกันต่อครับว่าสเปอร์นั้นจะไปในทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆปีนี้โอ้โหพรีเมียร์ลีกนี่ปลดโค้ชกันดุเดือดเลือดพล่านจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ที่ บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพิทิศเอ้ย ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี